ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมเจ้าNai แล้ววันนี้ ผมไม่ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ นอกจากมา PVP ใช่เลยครับ ผมจะมา PVP โดยใช้เรนโกคุที่ผมได้มาใหม่ และมันเป็นความฝันของผมด้วย มันคือดาบแห่งความฝันของผมเลย เอาล่ะ อืมนั่นไงมี PVP ยืนอยู่ ไปท่านผู้ชม ก็บนเลยที่สังเกต โอ้ยโอ้ยแล้วอีกอย่างนะครับ ไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะนะครับ เดี๋ยวกลับคาเฟ่ก่อน และอีกอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเลือดผมมันน้อย Energy ก็หาย ใช่แล้วครับ ผมรี stack ไปอัพดาบแทนตั้งแต่ที่ได้โยตั้งแต่ที่ได้ไอเรนโกคุมาเนี่ยนะครับ ผมอัพดาบเลยเพราะผมอยากได้เรนโกคุ ผมเลยอัพแต่ดาบโอ้ทุกคน เจ็บ เจ็บ แรงเกินแรงเกินแรงเกินไป ไปสู้กับเขากันเลยนะครับ เขาอยู่ไหนกัน นั่นไง ไปผมจะไป skill สองไปก่อนนะครับ โยรุบอกเลยว่าเป็นดาบที่มัน PVP ดีมากเลยอู้โดนอีกนะครับท่านผู้ชม นี่นี่นี่ล็อกกันอยู่ใช่ป่ะล็อกกันอยู่ใช่ป่ะนี่นี่โอ้ยต้องกาอืมอืมอืมโอ้หนาม no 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 ห้ามจับเด็ดขาดเดี๋ยวจะเผลอกิน ผมใช้พระแล้ว ในที่สุดผมก็ได้พระมานะครับ มาเอาละมา PVP กันต่อเลย อยู่ในการยัง PVP ไม่เสร็จ เลือดเขาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม ต่อไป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 ปิ้วปีค้าง โอเคมาแล้ว มาแล้วอู้หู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 เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวสัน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 ผมโดนแค่สึนามิ ผมโดนแค่สึนามิท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผมไปฟาร์มดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาฟาร์มขอเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วกัน อันนี้ trade ดออยู่นิ่งๆดิ trade ดอฟุตโอ้ย trade ดอฟุต for and fruit trade ดอฟุต for and fruit what อะไร เทียนไข่หรือตะไบ ดอ เอาแสงไหมลาวาไหมสารไหม เออวิญญาณไหมทรายไหมฟอลคอนไหมควันไหมสปริงไหมช็อปไหมน้ำไหมไม่มีอะไรให้เทเลย ใช่ครับเพราะมันจนดูในผลในกล่องผมสิ สั่นแพงสุดเลยเนี่ย อุ้ย โยไปผมผมจะไปฟาร์มนะครับ ก่อนอื่น ผมอยากลองของอีก ค่าหัวไม่ลด โอเค มีคราวนี้มีดอมาด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร มา คราวนี้ผมจะสุ่มผลดีกว่า ดูซิว่าดวงผมมันจะเหมือนเหมือนเดิมไหม เอ้ย มาดูกันครับว่าดวงของผมมันจะเป็นยังไง ผมขอผลพระ ขั้นแรกก็ต้อง เดินวนรอบ นี่คือสื่อของผมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ อะไรอีกนะ แล้วก็อะไรอีกนะ อ่า ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำทำสูตรมั่วๆแล้วกัน อ่า ตีนี่ แล้วก็ ตีนี่ เปลี่ยนร่างให้พระดูว่าเราต้องการพระ อ่า โอเค จากนั้นก็ พิมพ์ว่า ขอพระ โอเค จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปฟึบ ให้บนหัว อ่า จากนั้นก็ อุ้ย
เงินตัวเอง
ตบ ตบ อะไร เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเน็ต เน็ต เน็ต โอเค ตบตรงนี้ก่อน อ่า จากนั้นก็สุ่ม กดรัวๆ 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 ซื้อไป What the เฮ้ยผมขอ พี วี พี กับคนนี้แล้วกัน ไม่มีเพื่อน พี วี พี ปิ้ว ไป พี วี พี สี่ เอาสิ เอาสิ ไม่ พี วี พี มี พิมพ์ก่อน พี วี พี มี Hey yo เปิด พี วี พี
มาซ้อมเหรอลิ
Hey yo เปิด พี วี พี Hey yo
ซ้อม พูดเหรอ
what's up man Hey เปิดดิ มา ปูด สู้เร็ว อ่ะ มีเลนโกคุ อ่ะ มีหมัดเงือก มีพระปะล่ะ มีพระปะล่ะ เอาไหม โอ้ยโอ้ยมันมีเหมือนผมทุกอย่างเลยนะผู้ชม มันมีเหมือนผมทุกอย่างเลย เจอดาบเข้าไป ปิ้วปิ้วปิ้วฟันไป ทำไมเขาเหมือนผมทุกอย่างเลย วันนี้ดวงผมเป็นอะไร ดวงผมเป็นอะไรมาต่อ มาในจริงก็มา เมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งตัวมาตีเราก่อน เอาเซ่ น่าจริงก็มาเซ่ ปูม ปิง ปูม ปิ้ว โอ้ไม่ตาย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 เจ็บเจ็บเจ็บ อย่านะ มาสิ ปิง หมัดแรงดีนัก ดูเลือดมันก่อนเท่าไหร่โอ้โห ดาบเราแม็กแล้วนะเนี่ย ปิ้ว เออดูเลือดมันดูเลือดมันนะผู้ชมหนีอย่าหนีปิ้ว อย่าหนีเก่งนักไม่ใช่หรอมามา ในที่สุดผมก็ชนะ ฮ่าสักที แน่จริงอะมาอีกเด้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 เออเปิดพีพีมาสู้เลย มาเด้มาอีกเด้มาอีกเด้มาอีกเด้ เฮ้ยโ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 ยนี่ของฉัน โอเคไม่เป็นไร มา มาอีกเด้มาอีกเด้มาอีกเด้ มาอีกเด้เออ ออกมา ออกมาออกมาเร็วมาฟ้า มา เออนั่นแหละ เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ใช้ดาบฟันแล้วกัน ยังไม่สามารถโจมตีผู้เล่นคนอื่นที่พึ่งปลอดที่คนอื่นในพื้นที่ปลอดภัย โอเค นี่ปลอดภัยได้ยัง ไม่ได้ตีไม่ได้โอ้ย โอ้สงสัยมาเปิดเฮ้ยอย่าไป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  นั่งดวงอีกแล้วท่านผู้ชม เออกูไป ไม่แปลงร่างเป็นพระดีกว่ามาต่อ ต่อมานี่ เฮ้ยคนนี้เปิด pvp มาเร็ว เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโย เอาอีกดิเอาอีกดิเอาอีกดิ เอาอีกดิ ให้มันอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไป ออกมาตรงนี้ก่อน ออกมา เออ ออกมา แน่จริงออกมาดี แน่จริงออกมาดีแน่จริงออกมาดี มา มา เร็ว PvP เฮ้ยเพื่อน ไอ้กี้มันอยู่เลย มาเร็ว นี่ไม่ฟัน ฟัน ให้รู้ว่าเราต้องการ PvP เบ เดี๋ยว มานี่ มา PvP มี PvP มีปะ ไป มีใครมา PvP ไหม มีไหม มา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  ก็สำหรับพี่ต้องขอตัวเราเออไม่ใช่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 เราจะมาปิดคลิปอย่างนี้ไม่ได้ โอเคคราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the เก้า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 ไว อุ้ย โอเค เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นค่าหัวเจ็ดล้านโอเคชัดเจนว่าเก่งกว่าเราเยอะ เราแค่สองล้านจะไปสู้อะไรเขาเขามากกว่าเราห้าล้าน ใช่ไหมท่านผู้ชม ปิดคลิปดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ